โอ้โห
ฝากไปด้วย นี่ของเราไม้ประดู่ทั้งลำนะครับนะสวยๆ
โอ้โหเข้าเต็มเป้า
เป็นไง นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ พร้อมใช้ทุกอย่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สำหรับใครที่มองหานะครับหน้าไม้ยิงหนูนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับตัวนี้เป็นของค่าย ที เค ของเรานะครับนี่ ที เค หนูนานะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับสวยๆนะครับงานดีมากนะครับตัวนี้ความยาวนะครับลูกดอกแปดสิบเซนนะครับความยาวปืนเก้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับรวมด้ามนะครับกล่องไกสแตนเลสนะครับไกเป็น stainless steel นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสองราคาสำหรับนะครับที่ไม่ติดเขาเรียกว่าไม่ติดเลเซอร์นะครับกับติดเลเซอร์อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวหน้าไม้ ตัวนี้ให้ดูนะครับถ้าไม่ใช่ติดเลเซอร์จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าติดเลเซอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับราคาสองราคานี้รวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับอ่ะมาดูนะครับตัวนี้เราออกแบบมาให้เป็นสองแบบนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นยางแบบว่าเขาเรียกว่า มัดแบบถ้าเรามียางแบนนะครับตามร้านค้าของชำทั่วไปนะครับนะตามแบบร้านค้าเลยเขาจะขายอยู่ประมาณเส้นละ อ่าห้าบาทหรือสิบบาทหรือสิบห้าบาทนะครับจะเป็นยางพวกที่แบบว่าเราใช้กับหนังสติ๊กทั่วไปนะครับสามารถมัดได้นะครับนี่เราเจาะรูใหญ่ไว้ให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเราก็เลยมัดอ่า เขาเรียกว่า sample มาให้ดูนะครับนะตัวนี้จะเป็นรูใหญ่นะครับเราเจาะไว้ให้สองรู รูที่สองนะครับจะเป็นตัวที่ยางเดียวกับหน้าไม้ยิงปลานะครับแต่ว่าตัดสั้นหน่อยนะครับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่เราทำเผื่อมาสองแบบนะครับท่านผู้ชมได้ไปนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสามารถเอาไปใช้ กับยางทั้งยางยิงปลาได้แล้วก็ยางปกติตามร้านค้าทั่วไปได้เลยนะครับส่วนลูกดอกนะครับตัวนี้ยาวแปดสิบเซนนะครับตัวปืนยาวเก้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวไกเป็น stainless steel นะครับกรงไก stainless steel นะครับนะส่วนเลเซอร์นะครับถามว่าสำคัญไหมเดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้ให้ดูครับนะราคานี้ผมบอกเลยดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับอ่ะเดี๋ยวไปดูการทดสอบกันดีกว่าไป ครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับหน้าไม้ เล็งหนูนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับสวยๆตัวนี้เป็นไม้ประดู่ลายเสือด้วยซ้ำนะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้อบแห้งนะครับนะ หนึ่ง น้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นแก่นไม้ประดู่นะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับนี่ตีตาเป็น ที เค หนูนานะครับตัวนี้เป็นไก safe stainless steel นะครับแล้วก็มี safe ให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ ลูกที่สองให้ดูนะครับเอาไหม ท่านผู้ชม
โอ้โหเข้าเต็มเป้า
เป็นไง เอาเต็มเป้าครับคือมันอยู่ที่ฝึกฝนแต่ว่าถ้ายิงจริงๆนะสั่นปอกนะท่านผู้ชมเราสั่นปอกอย่างนี้มันวิ่งมาอย่างนี้เลยท่านผู้ชม นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ พร้อมใช้ทุกอย่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับนี่กับขวดเพียวริคุ นะครับ ก็ระยะยิงหนูก็ไม่เกิน ไม่เกินห้าเมตรน่ะบอกเลยท่านผู้ชมนะครับเขายิงก็ประมาณนี้นะครับนี่จากนี้มานี้ก็ไม่เกินนี้เพราะว่า
ห้าเมตร
บางคนนะครับหยอดข้าวหนูก็ยิงไม่เกินนี้ถ้ายิงเกินนี้มันถามว่ามันไกลไปมันก็ไม่โอเคแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับอ่ะจะทดสอบเป็นอ่ายางรูปรูปลักษณ์รูปลักษณะนะครับที่เราเขาเรียกว่าแถมไปกับตัวหน้าไม้นะครับอืม อ่ะ ขึ้นยางครับ วันทู ท่านผู้ชม อ่ะพร้อมยัง
พร้อม โอ้โห
เป็นไงครับ
เต็มเต็มครับผม ทะลุทะลวงครับผม ระยะห้าเมตรสิบเมตรไม่พลาดครับทะลุเลยนะครับ
ประมาณนี้ ท่านผู้ชม ก็ราคานี้ครับโคตรดีเลยนะครับ อันนี้ผมยิงแบบติดเลเซอร์นะแต่ว่าถ้าใครถนัดไม่ต้องติดเลเซอร์ก็ได้นะครับนะก็อยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับฝากไปด้วย นี่ของเราไม้ประดู่ทั้งลำนะครับนะสวยๆเดินล่องเท่ๆ